ถือมันชนทุกท่านนะครับแล้วก็แขกทุกคน,นคที่ให้ความสนใจเวลเคิร์สตูดิโอกับโปรเจกต์ยูเรนัสนะครับก็ขอฝากโปรเจกต์ที่ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ท้าทายสําหรับเวลเคิร์ฟมากมากนะครับเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกของเวลเคิร์ฟแล้วก็เป็นหนังที่ไปอวกาศแล้วก็ลงใต้ทะเลแล้วก็เราดีใจมากที่ฟีนแล้วก็เบกกี้มาร่วมเล่นในโปรเจกต์นี้นะครับก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็จะได้เห็นหนังเรื่องนี้ในปีหน้าแน่นอนครับแล้วก็ าจจะมีไปถ่ายต่างประเทศด้วยในโปรเจกต์นี้นะครับก็อยากให้ทุกคนได้ชมนะครับผมก็เหมือนกันครับขอบคุณทุกทกคนนะครับสำหรับสำหรับการรอโปรเจกต์นี้อยู่นะครับก็หวังว่าปีหน้าทุกคนจะได้ดูกันนะครับก็ก็เป็นแนวกัสดุติกแลสตซึ่งมันอาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆในในภาพยนตร์ไทยบ้าง เข้ามาวงอกาศกับโลงใต้ทเองได้ยังไงโอ้โหก็น้องต้องเลยพาสต์ของการการเตรียมงานขอรการสร้างการเตรียมงานทั้งหมดนี้น้องรอดจากการ้านในครละแบบหนึ่งคนที่ต้องลงใต้ทะเลอันนี้ต้องเวิร์ตองดักนะครับส่วนของของฟิล์มเนี่ยจะดักของเรื่องของการคอนโทรลตัวเองกับรายละเอีเงินเดือนซึ่งต้องทํางานคู่กับทีมสลิง ซึ่งเองก็ต้องสองนกันยึดบทส่วนตัวกันนะครับโดยแล้วก็เรื่องของทักษะของ acting เรื่องการแสดงเพราะว่าด้วยวิธีการเล่นที่มันเป็นโลกคู้ขนาคาแรคเตอร์ทุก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 ,ทก,ทกโลกขนาดนะครับมันจะโดนเปลี่ยนมันจะโดนเปลี่ยนทั้งอายุทขขั้งคาแรคเตอร์ CG อันนี้สุดที่แบแบมหาศาลเลยไหมคะ CG ใช่ครับเราก็ได้ร่วมงานกับบรษิษัท CG ใหญ่ๆที่ตอนนี้ก็เป็น ถือว่าเป็นแถวหน้าของเมืองไทยนะครับร่วมกับทีม CG ของเวิร์เิ์ลในการผลิตโปรแมชิ่นแต้วาันได้เห็นอะไรแปลกใหม่ใช่ครับถ้าได้มาก <c oughs> เตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ยูเรนียคกะก็พวกเราก็ตั้งใจแตตั้งใจแล้วก็ทั้งด้ญญานกญญารแสดงแล้วก็การรับชมต่างๆาก็จะเต็มที่ในการออกกองเลย ขอบคุณที่เจ็ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่มาช่วยโอกาสที่จะบินเบ็กก็จะเต็มที่ได้ได้จทมาแล้วก็ท้าใหยพอสมควรแต่ก็จะเต็มที่แล้วก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดเลยค่ะ ใจในทุกส่วนนะครับเพราะว่ามันมันยากไปหมดทุกอย่างเพราะว่าเราเรายังไม่เคยทํางานในพาร์ทที่มันต้องอิงกับอย่างเรื่องอวกาศาสตรเวลาเราอิงกับประวัติศาสตร์เลยน้ำยาหรือว่าความเป็นจริงเรายังพอทุกอย่งพอสำคัญได้แต่บางคนไปนอก,นอกโต๊ะใองการเราไม่ถูกความนี้เป็นยังไงยากมากเพราะว่าต้องทำความเข้าใจกับทั้งตัวของเองตัวทีมงานตัวท,ทุกคนแล้วก็ตัวน้องนองน้องน้องจะหนักในเรื่องของการ ต้องจินตนาการอย่างโดยที่ไม่เคยเขาเลงจากนี้ก็คือเข้าวอล์กซ็อกที่เขาไจะต้องเข้าวอล์กซ็อกก่อนแล้วก็แทนเปิดกล้องเนี่ยจะอยู่ที่ตุลาแต่เราไม่จะไปเปิดกันที่ต่างประเทศก่อ้วก็กลับมาแล้วก็จบทุกอย่างไม่จะไม่เกินช่วงเุือนธันวาคมตอนนี้ยังบอกไม่ได้ครับขอบคุณ่้อยไปแบบว่าไม่ได้จำเขาว่าจะถ่ายแค่ที่ประเทศไทย ใช่ครับด้วยโปรเจกต์ตัวนี้เองนะครับเราเรามองคุณภาพงานซึ่งซึ่งพร้อเป็นโปรเจกต์แรกอะครับแล้วเราเป็นสตูดิโอใหม่ซึ่งเราก็อยากให้ได้ทาโปรเจกต์ที่มันน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็เราก็อยากให้คนไทยแล้วกันสตูดิโอหนังไทยเนี่ยได้ได้กล้าออกจากออกจากกรอบเราก็เลยออกจากออกจากโลกให้ดูก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ด้วยโปรเจกต์นี้เราจะมีการไปฉายที่เทศกาลหลายๆประเทศนะครับ เราก็รู้สึกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนจะได้เห็นน้องสองคนนะครับซึ่งแต่ละโลกอ่ะเขาสองคนจะไม่เหมือนกันแปลว่ามันไม่ใช่ยากแค่อายุแต่มันคือแต่ละโลกเปลี่ยนคาแรคเตอร์เปลี่ยนครอบครัวเปลี่ยนแบ็กกราวซึ่งอันเนี้ยผมว่าศักยภาพของน้องเราทุ่มเทในโปรเจกต์เนี้ยโปรเจกต์เนี้ยยังไงก็ไปไกลทั่วโลกแล้วเราตั้งเป้าเนี่ยใช้อย่างน้อยต้องไม่ต่ำกว่า20ประเทศแน่นอนแล้วก็เราเรารู้สึกว่า คุณภาพหนังเรื่องนี้มันมันต้องได้รางวัลระดับโลกจริงๆสำหรับโปรเจกต์นี้ครับเราก็มีแผนที่จะพาน้องไปเดินคมแดงในเทศกาลหนังระดับโลกหลายๆเทศกาลให้ได้นะครับพร้อมกับที่เราอยากทำระบบ membership เนี่ยจริงๆเราไม่ได้ต้องการแค่ให้คนเข้ามาซื้อของแต่เรารู้สึกว่าในนั้นมันจะมี e x c l u s i v e บางอย่างที่ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็เราอยากให้เห็นว่าความทุ่มเทนะครับของโปรเจกต์ของหนังไทยเนี่ยมันไปได้ไกลแค่ไหนแล้วก็เห็นดีเทลในการทํางานนะครับเรารู้สึกว่าอย่างเกาหลีเองเนี่ยเขาขายซอฟต์าวเวอร์แล้วทาให้เราอยากไปเรารู้สึกว่าจริงจรเมืองไทยเป็นเมืองที่สวยงามมากๆแล้วเราก็อยากนําเสนอความสวยงามของเมืองไทยความน่าสนใจของไทยเนี่ยไปให้ตลาดโลกได้เห็นให้คนต่างชาติได้เห็นแล้วเขาเล่าเรื่องผ่านน้องสองคนแล้วก็ทุกคนก็จะได้เห็นประเทศไทยผ่าน ฟิลและเบกกี้ในโปรเจกต์ของเรานะใช่ครับใช่ครับคือเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากทำแค่หนังเรารู้สึกว่าเอนเตอร์เทนเมนต์น่ะมันไม่ใช่แค่ภาพยนตร์หรือซีรีส์มันคือการที่บอกให้คนทั้งโลกรู้จักรู้จักประเทศเราผ่านคอนเทนต์ลนแล้วกันแล้วเราเลย ทําเรื่องของมีเดียเทคขึ้นมาเรารู้สึกว่าการเป็นมีเดียเทคอ่ะมันทำมันเชื่อมคนทั้งโลกเข้ามาอยู่ที่เดียวกันเราได้เห็นได้เห็นเราไปพร้อมๆกันใช่มันไม่ใช่แค่แบบว่าเราแสดงละครแล้วแบบคำความเข้าใจกับกับกับบทกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมัน ออกนอกเนี่ยออกนอกโลกไปเลยอันนี้มัน,มนต้องเตรียมร่างกายให้แข็งแรงใช่ค่อนข้างเป็นเรื่องที่จะอยากคอนโทรลให้ได้เหมือนกันใช่ค่ะ,<ช>คะทั้งแบบว่าความพร้อมในด้านการแสดงบทความเข้าใจโอ้ทุกส่วนมันต้องโปก,กันแล้วพากันออกไปให้ได้ดีที่สุดเลยค่ะพอแต่งตัวนิดนึงอาจจะเป็นามแตกต่งใงหนูเอง ติดตามมากๆอยากอยากนนอยากดูใช่อยากดูแบบวันนี้ก็อยากดูไพลอตมากๆว่าเป็นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าได้เป็นหนังแบบสมบูรณ์แบบจริงๆหัว,ว่าน่าจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็อยากฝากทุกคนเป็นกําลังใจให้นักแสดงทีมนั้นทุกท่านเลยแล้วก็อยากให้เราติดตามว่าขอบคุณค่ะ